ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่แอปเงินติดล้อ สวัสดีมิตรรักแฟนคลับทิดล้อใจใจ มาแวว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  เรามาเริ่มสมัครสมาชิกกันเลย โดยกดที่ปุ่มสมัครสมาชิก สำหรับลูกค้าเงินติดล้อ สะดวกสบายมากขึ้น เพราะเรามีข้อมูลของทางลูกค้าอยู่แล้วครับ เพียงแค่กรอกเลขบัตรประชาชนให้ถูกต้อง ระบบก็จะดึงข้อมูลบางส่วนของลูกค้าขึ้นมา ให้โดยอัตโนมัติเลยครับ และกดถัดไป จากนั้นกรอกรายละเอียดเพิ่มเติมให้ครบถ้วน เมื่อเจอทิดล้อใจใจ หน้าตาดีแบบนี้ แสดงว่าคุณสมัครเป็นสมาชิกกับแอปเงินติดล้อสำเร็จแล้ว พร้อมได้รับแต้มไปเลยฟรีๆ100 แต้มไปเลยจ้า หากคุณไม่ใช่ลูกค้าเงินติดล้อ ก็สมัครได้เช่นกัน พร้อมรับฟรี 50 แต้มครับ เริ่มจากกรอกข้อมูลตามนี้เลย 1. กรอกเลขบัตรประชาชน 13 หลักให้ถูกต้อง 2. กรอกเบอร์โทรศัพท์ให้ถูกต้อง จากนั้นกดถัดไป จากนั้นกรอกรายละเอียดให้ถูกต้องครบถ้วน เอ๊ะ อย่าลืม ผู้ใช้งานแอปนี้ต้องมีอายุ 20 ปีขึ้นไปด้วยนะครับ 2. กดยืนยันได้เลย 3. กดยอมรับ 4. กดยอมรับเงื่อนไขและข้อตกลงอีกครั้ง 5. รอรับรหัส OTP ทาง SMS สักครู่ 6. กรอกตัวเลขลงในช่องว่าง 6 ตัว 7. ตั้งรหัสด้วยตัวเลข 6 หลัก 8. ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง 9. กดที่ปุ่มตกลง เมื่อคุณเจอหน้านี้ แสดงว่าคุณสมัครเป็นสมาชิกกับแอปเงินติดล้อสำเร็จแล้ว และสามารถใช้งานแอป พร้อมรับแต้มไปเลยฟรีๆ 50 แต้มไปเลยจ้า สรุปอีกครั้งเน้นเน้นเน้นเรามีแต้มพิเศษพิเศษให้กับคนที่สมัครใช้งานแอปกับเราในครั้งแรกตามนี้ครับสำหรับผู้ที่สมัครครั้งแรก และไม่เคยเป็นลูกค้าเงินติดล้อ รับฟรี 50 แต้มไปเลยจ้า สำหรับผู้ที่สมัครครั้งแรก และเป็นลูกค้าเงินติดล้อ รับฟรี 100 แต้มไปเลยจ้า หากต้องการศึกษาข้อมูลและขั้นตอนการใช้แอปเงินติดล้อเพิ่มเติม คลิกที่ www.tidlor.com/th/ntlapp.html ได้เลย ขอให้มีความสุขกับการใช้แอปเงินติดล้อนะครับ